เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเกษตรเกรด A ความคิดเติบใหญ่พืชผลโตไวเกษตรกรไทยรุ่งเรืองค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 6:45 น.พบกับดิฉันครูป้อมเมฆลาและ
เกษตรข้นคนเดิมผมอาทิตย์มโนนัยครับ
พี่อาทิตย์คะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ไหนคะ
กับ ที่นี่คืออำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีมาทำไม
ครับ เห็นไหมอะไรร้อยกว่าไร่เนี่ยโอ้เยอะแยะมากมาย
โอ้โห
เจ้าของเนี่ยเป็นเกษตรเกรด A ตัวอย่างที่น่ายกย่องชมเชยมากทีเดียว
ค่ะ
นะเจ้าของไร่เจ้าของสวนแห่งนี้นะคุณป้อมเขามีแนวคิดวิสัยทัศน์ดีมากเลย
ค่ะ
แล้ว
ชักอยากพบกับเกษตรกรเกรด A ต้นแบบท่านนี้ละ
จะพาไปคุยกับท่านเลยนะคือ
ได้ค่ะ
ดร.จำลอง
ช่วง วิชาการถึงบ้านสนับสนุนโดยปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
ม่วง30ออร์แกนิกตั้งอยู่เลขที่ 9/12 ตำบลม่วง30 อำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ทั้งหมด127 ไร่เลยทีเดียวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะผลิตเมลอนและแตงโมไร้เมล็ดซึ่งปัจจุบันได้รับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรหรือที่เรียกว่ามาตรฐาน GAP นะครับม่วง30ออร์แกนิคฟาร์มมุ่งผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษสู่ผู้บริโภคโดยในฟาร์มมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับอาทิเช่นเมลอนแตงโมไร้เมล็ดทุ่งทานตะวันและเลี้ยงปลาทั้งยังมีการนำสินค้ามาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกได้แก่บิงซูเมลอนบิงซูแตงโมส้มตำเมลอนและก็เมลอนผัดไข่สุกแหม น่าอร่อยเหลือเกิน สำหรับท่านที่สนใจที่จะมาเที่ยวชมนะเชิญได้เลยนะครับเส้นทางก็อยู่ที่ติดถนนชยางกูลจุดเด่นนั้นเห็นชัดเจนครับมีลูกแตงโมแล้วก็มีซุ้มอยู่หน้าถนนเลยทีเดียวนะท่านใดว่างก็ลองมาเข้าชมฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะแล้วก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลผ่าน Facebook ม่วง30ออร์แกนิคฟาร์มหรือเบอร์โทร 094 542 6960
เกษตรเกรด A
เราคือโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยมาตรฐาน มีโรงงานผลิตปุ๋ย 3 โรงงาน ด้วยกำลังเครื่องจักรสูงถึง 1,200 แรงม้า ส่งออกกว่า 10 ประเทศในระดับสากล ด้วยผลิตภัณฑ์ผ่านการรับรอง พร้อมห้องแลบตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยทุกล็อต
เรามีตัวแทนจำหน่ายนับพันคนและมีคลังสินค้าทั่วทุกภาคของประเทศ พร้อมให้บริการและให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
iAT2016 ยกระดับเกษตรกรไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล เราคือความหวัง เราคือความสำเร็จ พร้อมจะอยู่เคียงข้าง รับใช้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทย ผลักดันเพิ่มผลผลิตและคุณภาพผลิตผล ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max ช่วง บริการถึงสวน สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
จุดเริ่มต้นของม่วงสามสิบออร์แกนิคฟาร์มนี่เกิดจากอะไรคะ
เรียนคุณครูป้อมตรงๆนะครับ
ค่ะ
ด้วย ความรักบ้านเกิด
อืมเป็นคนที่นี่เหรอคะ
เป็นคนอำเภอม่วง 30เกิดที่ตำบลไผ่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีเกิดเป็นคนลูกชาวนาพอดีตอนนั้นเราไม่ค่อยมีโอกาส
ค่ะ
พอเราไปทำธุรกิจในกรุงเทพกับภรรยาครอบครัวนะฮะประสบความสำเร็จมา
ค่ะ
ก็เลยอยากกลับมาพัฒนาบ้านเกิด อันนี้คือหัวใจหลักครับ
ค่ะ ค่ะก็เลยกลับมาพลิก
ค่ะก็เลย
พื้นดินที่นี่
คิดไว้อย่างนี้ครับว่าที่อำเภอม่วง30เราเนี่ยมันเป็นอำเภอเล็กๆนะฮะเราไปมาเท่าไหร่หลายปี5ปี10ปี20ปีมันก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
เราก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะสร้างจุดใดจุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้มันเป็น แลนด์มาร์คของอำเภอก็เลยมองเห็นว่าการบริโภคนี่ผลไม้หรือผลบริโภคผักอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยและให้ผู้บริโภคได้บริโภคผลไม้ที่ปราศจากสารเคมี
ค่ะ
นะครับและก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ
นี่คือจุดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สองก็คือเราอยากจะเป็นแบบอย่างในการทำให้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
หลังจากเว้นจากการเก็บเกี่ยวทำนาเงี้ย
ค่ะ
เอาพื้นที่ดินสักไร่สองไร่มาปลูกเมลอนหรือว่ามาทำแตงโมไร้เมล็ด แล้วก็เลยอยากจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มองเห็นพืชผลไม้ตัวสองอย่างนี้แหละที่ใช้น้ำน้อย
อืม
ก็คิดว่า ถ้าเกิด เกษตรกรหรือประชาชนเขามาเรียนรู้เราก็จะให้โอกาส ก็คือให้เรียนฟรี
โอ้โฮ
นะครับให้เรียนฟรีก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า มาทำให้มันเกิดขึ้นก่อน ครับ
เท่ากับว่าจิตสำนึกรักบ้านเกิดจะทำอะไรเพื่อแผ่นดินดีก็เลยทำเนี่ยแหละฟาร์มออร์แกนิกที่ม่วง30เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยได้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับก็ คิดมันและอีกอย่างก็คืออยากจะทำให้ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
โอ้โฮค่ะ
ของอำเภอม่วง30จังหวัดอุบล
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมันก็จะถ้ามันเจริญมันเติบโต เราเหมือนกับเราจะต้องสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วย
อื
นะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ช่วยสังคมเล็กๆน้อยๆนะครับ
ม ค่ะหมายความว่าที่นี่พร้อมที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้พี่น้องเกษตรกรแม้กระทั่งว่ามีพื้นที่เล็กๆน้อย
ครับ อ่าครับ ได้ใช่ครับใช่ครับก็คือถ้าเป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่ไม่มากนะ
ๆค่ะ
มาที่ฟาร์มเราเราก็จะอบรมให้
ค่ะ ค่ะ
อบรมให้แล้วก็ ถ้าเกิดจะปลูกเมลอนแล้วก็แตงโมไร้เม็ดที่มันได้มาตรฐานเหมือนทางม่วงสามสิบออร์แกนิคฟาร์มเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผลผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยเอามาขายที่นี่เลยในราคาตลาดเลย
โอ้โฮค่ะถือว่าเป็นศูนย์กลางรับซื้อให้ด้วย
รับ คือให้ความรู้ ในขั้นตอนในการปลูกแล้วก็รับซื้อด้วย
ค่ะเห็นว่าถ้าเป็นฟาร์มออร์แกนิกระดับนี้แล้วก็เป็นพืชผลออร์แกนิกนี่ส่วนใหญ่จะส่งห้างใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ ครับก็ตอนนี้เราส่งที่ ท็อปเซ็นทรัลอุบล
โอ
แล้วก็ท็อปเซ็นทรัลขอนแก่น
้ ค่ะ
และตอนนี้ก็เข้าไปที่ห้างโอชินในอุบล
โอ้ถ้าพี่น้องเกษตรกรแถวนี้เนี่ยต้องการที่จะยกระดับตัวเองเฮ้ยอยากจะเข้าไป
นะครับ อ่า ครับ
Modern Trade แบบนี้บ้างเนี่ย
อ่า ยินดีเลยครับ
ค่ะ
ยินดีที่จะส่งเสริมครับ
โอ้โฮ
จะเป็นคนประสานให้ครับ
ดีจังเลยค่ะโอ้โฮดีจังเลยนะคะ
ครับ เมลอนเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถขายได้ทั้งประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพืชที่เหมาะกับภูมิอากาศร้อน
ค่ะ
สิ่ง3ประการเนี่ย1ดินร่วนทราย2อุณหภูมิร้อนและ3น้ำจืดที่ดี อำเภอม่วง30เนี่ยเหมาะที่สุดเลยแล้วมันจะได้ความหวาน
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ ต้องทำให้มันเป็นผลไม้ที่ปลอดภัย
ค่ะ
ก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์
เมล ค่ะแล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ครับ
ทุกๆคนสิ่งที่ทุกคนท้อใจก็คือว่าปลูกเกษตรอินทรีย์เมื่อไหร่จะได้กิน
โอ้ที่จริงแล้วนี่ผมเรียนตรงๆว่าถ้าท่านมาที่ม่วงสามสิบออร์แกนิคฟาร์มนะ
ค่ะ
ท่านจะไม่พูดคำนี้เลย
ค่ะท่านไม่มาเรียนรู้
เพราะทำแล้ว มาเรียนรู้มันไม่ยากฮะไม่ยาก
ค่ะ
แล้วก็ผมจะมีวิทยากรแล้วมีศูนย์เรียนรู้ให้ มาฟรีฮะมาฟรีเลยแล้วก็เรามีวิทยากรให้ฟรี
ค่ะ ณวันนี้ท่านยืนยันแหละว่า
ครับ ครับ
วิธีการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะปลูกอย่างเงี้ยยากๆเนี่ยทำได้เลยให้เข้ามาเรียนรู้เลย
ครับ ครับ ทำได้เลยครับ มาเรียนรู้ครับ
คุ้มค่าจริงๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณป้อมครับ
ค่ะรู้สึกดีๆแล้วก็รู้สึกว่าคราวนี้เนี่ยขอบคุณดร.มากนะคะที่พาเราแล้วก็ผู้ชมทั่วประเทศนะคะ
ครับ ครับผม
ได้มาดูเมลอนถือว่าท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์เนาะนอกจากที่จะได้นำสิ่งใหม่ๆมาให้แล้วก็ยังยินดีที่จะให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรด้วย
อืมครับ อืม อืมครับคืออย่างน้อยๆก็ถือว่าเราเป็น
ค่ะ
คนไทย
ค่ะ
ที่ได้มีส่วนเล็กๆน้อยๆในการช่วยเหลือสังคมบ้าง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่วยเหลือประเทศ
ค่ะโอ้โหนับว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างและเกรด
ครับ นะ
A จริงๆค่ะ
อืมนะขอบคุณครับ
ค่ะ
เกษตรเกรด A
เราคือโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยมาตรฐาน มีโรงงานผลิตปุ๋ย 3 โรงงาน ด้วยกำลังเครื่องจักรสูงถึง 1,200 แรงม้า ส่งออกกว่า 10 ประเทศในระดับสากล ด้วยผลิตภัณฑ์ผ่านการรับรองพร้อมห้องแลบตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยทุกล็อต
เรามีตัวแทนจำหน่ายนับพันคนและมีคลังสินค้าทั่วทุกภาคของประเทศพร้อมให้บริการและให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
iAT2016 ยกระดับเกษตรกรไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล เราคือความหวัง เราคือความสำเร็จ พร้อมจะอยู่เคียงข้างรับใช้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทย ผลักดันเพิ่มผลผลิตและคุณภาพผลิตผล ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max ช่วง Secret เกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
สำหรับ Secret เกรด A วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาที่ม่วง 30 ออร์แกนิกฟาร์มซึ่งเป็นของดร.จำลองพรหมสวัสดิ์ที่นี่เขาปลูกเมลอนและก็แตงโมไร้เมล็ดรูปแบบการปลูกของที่นี่จะเป็นโรงเรือนโรงเรือนนี่คือป้องกันพวกศัตรูพืชทุกชนิดประโยชน์ตรงนี้นะถ้าจะมองณปัจจุบันเป็นกระแสที่มาแรงเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะ เพราะทุกวันนี้คน ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเคมีมันเยอะที่นี่มีความแตกต่างก็คือปลอดสารก็คือของเขาในออร์แกนิกแบบจริงๆเท่าที่ผมดูนะรู้ว่าเป็นความคิดที่ดีมากเพราะว่าของท่านดร.นี้แกจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็แหล่งเรียนรู้ สำหรับคนในจังหวัดอุบลราชธานีหรือทั่วประเทศที่จะมาศึกษาเรียนรู้คือถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้ครบทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพบรรยากาศก็ถือว่าท้องทุ่งนาจริงๆความรู้ตรงนี้นะท่านดร.จะเน้นเกี่ยวกับเกษตรปลอดสารพิษเน้นเลยนะครับ ก็คือถ้ามาที่นี่ที่เดียวสามารถเก็บเกี่ยวความรู้ได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่สุขภาพชีวิตการเป็นอยู่ สารเคมีไม่มีถ้าเกษตรกรท่านใดมีความสนใจจะทำ เกี่ยวกับออร์แกนิกฟาร์มหรือเกษตรปลอดสารพิษ ขอเรียนเชิญที่ออร์แกนิกฟาร์มของดร.จำลองพรหมสวัสดิ์ท่านจะได้ทั้งความรู้และก็สามารถเอาไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของท่านได้เป็นอย่างดีผมขอ confirm ครับ
เกษตรเกรด A
เราคือโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยมาตรฐาน มีโรงงานผลิตปุ๋ย 3 โรงงานด้วยกำลังเครื่องจักรสูงถึง 1,200 แรงม้า ส่งออกกว่า 10 ประเทศในระดับสากล ด้วยผลิตภัณฑ์ผ่านการรับรองพร้อมห้องแลบตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยทุกล็อต
เรามีตัวแทนจำหน่ายนับพันคนและมีคลังสินค้าทั่วทุกภาคของประเทศ พร้อมให้บริการและให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
iAT2016 ยกระดับเกษตรกรไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล เราคือความหวัง เราคือความสำเร็จ พร้อมจะอยู่เคียงข้างรับใช้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทย ผลักดันเพิ่มผลผลิตและคุณภาพผลิตผล ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ วิชาการถึงบ้าน บริการถึงสวน ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max ช่วง ปุ๋ยวิทย์คิดสนุก สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยวิทย์คิดสนุกจะพาคุณผู้ชมไปดู ให้รู้กับไนโตรเจนธาตุอาหารหลักที่จำเป็นกับพืชค่ะ เจ้าไนโตรเจนจะจำเป็นมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงพืชส่วนใหญ่จะนึกถึงสีอะไร ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะนึกถึงสีเขียว เจ้าสีเขียวนี้แหละมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวในใบ ลำต้นดอกผล หรือแม้กระทั่งรากค่ะ องค์ประกอบส่วนใหญ่ของสีเขียวนี้ก็คือคลอโรฟิลล์และเจ้าคลอโรฟิลล์นี้เองค่ะ ก็คือพระเอกในกระบวนการสังเคราะห์แสง และในกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเกิดการสร้างอาหารให้กับพืชค่ะ ธาตุไนโตรเจนมีประโยชน์ในการช่วยทำให้พืชมีสีเขียวมากขึ้น ดังนั้นพืชก็สามารถสร้างอาหารส่งผลให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้น นอกจากนี้ธาตุไนโตรเจนยังช่วยให้รากและลำต้นแข็งแรงได้อีกด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญต้องระวังนะคะ ถ้าพืชได้รับธาตุไนโตรเจนมากเกินไป จะทำให้พืชอวบน้ำมาก ต้นอ่อนล้มง่าย โรคแมลงเข้าทำลายได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการวิเคราะห์หาค่าไนโตรเจนกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์หาค่าธาตุไนโตรเจนกันอยู่ค่ะ ว่าที่จะได้รู้ว่าในพืชในดินเนี่ยมีปริมาณไนโตรเจนอยู่เท่าไหร่ ซึ่งขั้นตอนในการหาก็คือจะนำตัวอย่างไปย่อยหลังจากย่อยก็นำมาเข้าเครื่องกลั่น หลังจากเข้าเครื่องกลั่นก็นำไปไตเตรตเพื่อหาค่าธาตุอีกครั้งนึงค่ะ หลังจากที่เราทราบค่าไนโตรเจนแล้วว่ามีปริมาณมากหรือน้อยเพียงใด เราก็จะสามารถเลือกสูตรปุ๋ยให้ตรงกับความเหมาะสมทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปุ๋ยวิทย์คิดสนุกในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้าปุ๋ยวิทย์คิดสนุกจะพาไปอัปเดตสาระความรู้ดีๆอะไรนั้น ติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไงคุณป้อม
โอ้โห ดร.จำลองนี่ถือว่าเป็นเกษตรกรเกรด A ต้นแบบที่น่ายกย่องเนาะ
ครับคือท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรเกรด A ที่หาตัวจับยากเลยทีเดียวทั้งวิสัยทัศน์ทั้งแนวคิดทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็การใช้เนื้อที่เนี่ยถ้าไม่ใจรักเนี่ยทำไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเรามาดูมาเห็นเนี่ยโอ้ถือว่า สมบูรณ์แบบจริงๆนะถึงการเผยแพร่องค์ความรู้
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ไปให้กับนะเกษตรกรทั่วประเทศหรือทั่วโลกได้ฟังได้คิดได้ดูกัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างแบบอย่างของเกษตรกรเกรด A สำหรับวันนี้เลยทีเดียวเต็มอิ่มเลยวันนี้
ค่ะ ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะ
ครับ
ขอฝากข้อคิดให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นกำลังใจให้กันนะคะ กล้าที่จะลงทุนรักการเรียนรู้ลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ
คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่ม่วงสามสิบออร์แกนิคฟาร์มแห่งนี้นะครับเราจะลงลึกรายละเอียดถึงวิธีการเพาะการปลูกการดูแล ผลผลิตออกมาและการจำหน่ายขายได้ผลผลิตอย่างไรนะสัปดาห์หน้าเนี่ยอย่าพลาดเลยทีเดียว
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะพวกเราสองคนนะคะต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในรายการเกษตรเกรด A
เกษ ตรเกรดเอ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกษตรเกรด A.